ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SK Auto Drive ช่องที่นำเสนอทุกเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ รีวิวรถทุกรุ่นที่น่าสนใจทั้งจากญี่ปุ่นยุโรปและอเมริกาพร้อมวิเคราะห์สเปคฟีเจอร์เด่นและประสบการณ์ใช้งานจริงเพื่อให้ผู้ชมตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ก่อนจะซื้อรถยนต์คันใหม่วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์ที่กำลังได้รับความสนใจในปี 2025 อย่าง Still 2G รุ่นใหม่ที่พัฒนาทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีให้ทันสมัยยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับคนเมืองยุคใหม่ที่มองหาความคล่องตัว ประหยัดและปลอดภัยในคันเดียว 2025 Still 2G มาในรูปลักษณ์ที่มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้นกว่าเดิม ด้านหน้าของรถมาพร้อมไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่ที่ดูดุดันมากยิ่งขึ้น เส้นสายของกระจังหน้าและกันชนได้รับการออกแบบให้มีมิติและความลื่นไหล โดยรวมให้ความรู้สึกทันสมัยและดูสปอร์ต เหมาะกับผู้ใช้งานวัยทำงานหรือคนรุ่นใหม่ที่ต้องการภาพลักษณ์แบบเรียบหรูแต่ไม่ธรรมดา ตัวถังมีขนาดกระทัดรัดเหมาะกับการใช้งานในเมือง ทำให้การขับขี่หรือจอดรถในพื้นที่แคบๆเป็นเรื่องง่าย ด้านขุมพลัง Still 2G รุ่นปี 2025 ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 1.5 ลิตรให้แรงม้าประมาณ 140 ตัว ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานทั้งในเมืองและทางไกล เครื่องยนต์รุ่นนี้ถูกออกแบบให้ประหยัดเชื้อเพลิงและปล่อยไอเสียน้อยลง ตอบโจทย์การใช้งานที่ต้องการความคุ้มค่าในระยะยาว นอกจากนี้ยังมีรุ่นที่เป็นระบบไฮบริดให้เลือกสำหรับผู้ที่เน้นการประหยัดพลังงานเป็นพิเศษและมีจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม ระบบส่งกำลังใช้เกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ปรับจูนมาให้ตอบสนองไวและเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล ช่วงล่างของรถได้รับการปรับปรุงให้ขับขี่นุ่มนวลขึ้นโดยไม่สูญเสียความมั่นคง ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ torsion beam ที่ให้ความสมดุลระหว่างการดูดซับแรงกระแทกกับการควบคุมที่แม่นยำ เข้าโค้งได้อย่างมั่นใจแม้ใช้ความเร็วสูง และยังให้ความรู้สึกนุ่มเมื่อขับบนถนนขรุขระ จึงเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางไกล ภายในห้องโดยสารของ Still 2G ปี 2025 เปลี่ยนไปในทางที่หรูหราและไฮเทคมากยิ่งขึ้น แผงหน้าปัดดิจิทัลขนาดใหญ่ใช้งานง่าย และแสดงผลได้หลากหลายรูปแบบตามความต้องการของผู้ขับขี่ หน้าจออินโฟเทนเมนต์ตรงกลางขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเพื่อเล่นเพลงหรือใช้งานแผนที่ได้สะดวก เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับทุกสรีระและใช้วัสดุที่นุ่มนวลให้ความรู้สึกพรีเมียม ตำแหน่งการนั่งและการควบคุมถูกจัดวางมาอย่างเหมาะสมเพื่อเพิ่มความสะดวกขณะขับขี่ รถรุ่นนี้ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัยที่ทันสมัย อาทิเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยเมื่ออยู่ในเลน และกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศาทั้งหมดนี้ทำให้การขับขี่สะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในสภาพการจราจรหนาแน่นหรือพื้นที่แคบๆ ด้านพื้นที่ใช้สอยก็ถือว่า Still 2G ทำได้ดีสำหรับรถขนาดนี้เบาะหลังพับได้แบบแยกส่วน 60:40 เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการบรรทุกสัมภาระ มีช่องเก็บของรอบคันหอลายจุดทั้งคอนโซลกลางช่องเก็บใต้เบาะและที่เก็บของท้ายรถที่มีขนาดพอเหมาะทำให้สามารถใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวันและออกทริปเล็กๆในวันหยุดสุดสัปดาห์ นอกจากนี้ยังมีระบบเชื่อมต่อแอปพลิเคชันที่สามารถควบคุมรถผ่านสมาร์ทโฟน เช่นตรวจสอบสถานะรถสั่งล็อกหรือปลดล็อกรถเปิดแอร์ล่วงหน้า หรือแม้กระทั่งนัดหมายเข้าศูนย์บริการ เรียกได้ว่าเป็นรถที่ผสมผสานความทันสมัยกับความสะดวกสบายได้อย่างลงตัว โดยสรุปแล้ว Still 2G ปี 2025 ถือเป็นรถยนต์ที่เหมาะสำหรับผู้ใช้งานที่มองหาความประหยัด เทคโนโลยีที่ครบครันและความปลอดภัยในราคาที่คุ้มค่า ทั้งการขับขี่ในเมืองที่ต้องการความคล่องตัวและการเดินทางไกลที่ต้องการความมั่นใจ รถรุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์ผู้ที่มองหารถสำหรับครอบครัวเล็กหรือคนโสดที่ต้องการความสะดวกในการใช้งานทุกวัน หากคุณชอบเนื้อหาแนวรีวิวรถยนต์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง SK Auto Drive เพื่ออัปเดตข่าวสารยานยนต์รีวิวรถใหม่ทดสอบขับและเทคโนโลยีในวงการรถยนต์ก่อนใคร ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า